อะไรผมจะมีข่าวดีกันบอกนะครับผม นั่นก็คือ สวัสดีครับ อยู่กับโอริโอกันอีกแล้ว เดี๋ยวผมจะมีข่าวดีจะบอก นั่นก็คือผมจะมีน้องแล้วทุกคน เพื่อนบ้านเอง นั่นก็คือ มา ออกมาเลย แนะนำตัวครับผม
สวัสดีครับ ฉันชื่อเอ็นนะครับ ฉันเป็นคนอินเดียครับ สวัสดีครับ
เฮ้ย ใจเย็นนะครับ เพื่อนบ้านผมเขาเป็นคนไทยเองนะครับผม ไม่ใช่คนอินเดียนะครับผม นั่นก็คือชื่อเอ็นนะครับผม โอเค เอ็น เราจะมาเล่นอะไรกันดี Roblox เปล่า
อยากเล่น Roblox
โอเค เล่นมากเลย เล่นมากเลย ไอ้ เรามาเล่น Roblox กันนะ
พี่ มันกดซ่อมยังไงพี่
ไม่รู้
เออ ได้แล้ว ได้แล้ว
นั่นก็คือผมไม่เล่นมา นั่นก็คือผมอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไง นั่นก็คือผมมาทำคลิป นั่นก็คือผมจะไม่ได้มาทำคลิปแล้วนะครับ นั่นก็คือต้องขอลาทุกคนแล้วนะครับผม นั่นว่าผมไม่ได้อยู่ไปเป็นสิบสิบวัน ไม่งั้นก็แบบน่าจะแบบ 3 วัน 3 วัน น่าจะ 3 วันแหละ เอ้ย ยังไงก็ เราจะลากันไปแบบทุกวันนะครับผม ขอให้ทุกคนนั้นโชคดีนะครับผม อ่ะ ผม
ว่าจะแวะไปที่เมนูการตั้งค่าสักหน่อยเผื่อเขามีให้อัปเดต
ผม จะแบบไม่ได้อยู่แล้วนะครับผม นั่นก็คือผมไม่อยากเริ่มทำคลิป เพราะผมขี้เกียจนะ เพราะมันไม่สามารถมันลงคลิปได้ ผมเครียดมาก ผมจะทำยังไงดี นี่ก็คือมาลงคลิปอีกที วันพุธ
โอเค วิดีโอบาง
โอเค เอามาเล่น ถ้าแบบ ถ้าไม่มีการนี่นะครับผม ถ้าผมเล่นแบบฟิตทุกคนจะว่าอะไรเปล่า ผมขออนุญาตเล่นแบบฟิตนะครับผม นั่นก็คือ ขอให้มีกดติดตามแล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับ ไปเข้าเกมนะครับผม Let's go โอเค มาแล้วครับทุกคน นี่ เอ้ยขอเข้าบ้านแป๊บ จะได้ยินเสียงชัดขึ้นนะครับผม โอเคเราก็ได้เข้าห้องไปที่เรียบร้อย นั่นก็คือมีการอัปเดตใหม่ผมก็เลยเข้ามาเล่นอ้อยปวดหัวมาก เข้ามาเล่นครั้งใหม่ใช่ไหมมันน่าจะไม่มีอะไรแล้ว เฮ้ยโคตรเหนื่อยเลยครับทุกคน บอกเลย ให้เอ็นแนะนำตัวไปแล้วเอ็นก็ไม่ ผมพยายามเท่าไหร่เอ็นก็ไม่ เล่น Roblox กับผม ผมก็เลย ช่างมั่ง โอเคงั้นผมแบบ มาเล่นนะครับ เอาไอ้เหี้ยค้างอีก ค้างอีก ค้างอีก อีก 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 อีกจนพอได้สัตว์ เอ้ย ไม่รู้จะเล่นอะไรดี นั่นก็คือผมไม่ได้อยู่แล้ว นะครับ หรือว่าเราจะแต่งตัวดีทุกคน แต่งตัวเปล่า แต่งตัวแทนใน Roblox ได้ไหมเนี่ย แป๊บนะ โอเคผมก็ได้มาแล้ว นั่นก็คือผมหาแอปเจอแล้วนะ เดี๋ยวรอให้มันโหลดเสร็จเลยแล้วกัน โอเคมันก็ได้โหลดเสร็จมันจะเป็นแอปประมาณนี้ ใช่ไอ้ผมวันนี้เลย เข้าเลย ผมนี่ก็คือ ผมไม่มี10 Robux ใครก็ ลงพาผมที่10 Robux ใครแบบผมต้องการ Robux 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 บัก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 อ่ะ เคเปล่า อยากได้10 Robux ไปแต่งเสื้อ ไม่ โหลดให้มันเสร็จ ไปจบจบ ควาย ควาย พ่อมึงตาย พ่อมึงตายมึงให้รู้โยชาติหน้าเลยได้ไง ควายไม่รู้ชาติจะมาเลย เออ 90เฮ้ย
โอเค วิดีโอบางส่วนอยู่นี่แล้ว
เดี๋ยวตัดไปตอนเข้าเลยแล้วกัน แม่งเข้านานชิบหาย โอเค เราก็ได้เข้ามาแล้ว เออ มันก็เป็นหน้าตาแบบนี้ เราจะเลือกอะไรก็ได้ กางเกง ทีเชิ้ตอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้าผมเลือกทีเชิ้ต นั่นก็คือให้ทุกคนนั้น แบล็ค แบล็คสีดำ What the heck ทำไมมันเลือกยากจัง โอ้ เสื้อวัวบ่ แล้วผู้หญิงอะ เอิม เอานี้แล้วกัน อนุญาต ช่างแม่ง เอาไงดีวะ ฮะเฮีย เพิ่มเสื้อได้เปล่า ไม่เอาดีกว่า ไม่เพิ่มเสื้อดีกว่า เอา ลบ ได้ละนะ เฮ้ย หายไปไหนวะ <laughs> ไอ้เหี้ย กูด แค่นี้เราก็ <laughs> เก่ง เก่ง เก่งมากเพื่อน very good เออ yes สมมติมันเก่งมาก เก่งมาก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 ๆเลยแหละ
โอเค วิดีโอบางส่วนอยู่นี่
มาก มากที่กูก่อนจะคิดอีกสัตว์ ว้ย ว้ย จบ จบ โอเคเปล่า แค่นี้แหละ บันทึกแม่งเลย สำเนาแม่งเลยสัตว์ นี่ จบ เฮ้ย จบสักที จบ ไป เออ เนี่ยแหละ คนฉลาดมันต้องทำอย่างนี้ ขนาดแบตมันยังไม่เตือนกูเลยว่ามันเหลือ 20 20 ที่ไหนนี่ กูเปิดโหมดประหยัดให้กูทำอย่างไร กูไปทับอะไรมาวะ กูแค่ขยับนิ้วกูก็ซุนแล้ว กูแค่ขยับนิ้ว นิ้วกลางกับนิ้วนางเองนะเฮ้ย อ้าว ชิบหายแล้ว เออ ชิบหายแล้ว กูห้ามขยับนิ้วเลย กูหักนิ้วงอแม่งเลย ได้แล้ว เท่อยู่มั้ง FF 1 FF เอ้ย ดี สวยงาม จบ อ่ะ ไป แล้วก็ลบ <laughs> แล้วก็ลบ มึงต้องมีติดตัวไว้ที่บ้าน ไม่งั้นมึงหายแน่ กูห้ามขยับนิ้วอะดิ นิ้วกูล็อกแล้ว เรียบร้อย ไม่ใช่คนแก่ นิ้วกูล็อก Very good Very good เอาเสื้อที่เราตั้งใจทำไว้ตรงนี้ โอเค แต่ว่ากระเป๋าหายไปไหนวะ โลกคงลี โลกคิงลีที่กับใส่เตย สมหมวกกระเทย มึงจะนำมาก็ยิงยง หัวอื่นจะตาย เอาไอ้เหี้ยแม่งชิบหายตาย เอาไอ้ควายไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูตบแม่งเลย <laughs> พูดเล่น ยังไงก็ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอเป็นคลิปสั้นๆแล้วกัน เพราะผมไม่มีอะไรทำ